อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่3มหาวรรคเล่ม2ตอนว่าด้วยเรื่อง พระกัสสป โคตร พระกัสสปโคตรนะครับอ่านให้มันกล้องหน่อย กันที่76คัมภีร์มหาวรรคตอนว่าด้วยเรื่องพระกัสสปโคตร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเยนะพุทโธภะคะวา จัมปายังวิหรติ ภัคครายะโปกขรณิยาตีเร เตนะโขปนะสมเยนะ กาสีสุจนะปะเทสุวาสภคาโม นามะโหติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนา มหาวิถารนัยไตรภาค กันที่76ว่าด้วยเรื่องพระกัสสปโคตรในคัมภีร์มหาวรรคตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลี ที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ริมสระอัคราบกขรณี ใกล้เมืองจำปานั้นในแขวงกาสีชนบทมีบ้านอยู่ตำบลหนึ่งชื่อว่า วาสภคาม ในบ้านตำบลนั้นมีภิกษุองค์หนึ่งชื่อว่ากัสสปโคตรได้เป็นเจ้าอาวาส เป็นผู้เนื่องด้วยความขวนขวายเป็นผู้ถึงซึ่งความขวนขวายว่าทำอย่างไร พวกภิกษุที่มีศีลน่ารักใคร่ซึ่งยังไม่มาสู่อาวาสนี้ก็จะต้องมา ส่วนพวกภิกษุที่มีศีลน่ารักใคร่ซึ่งมาแล้วก็จะต้องอยู่เป็นสุข ในคราวนั้นเมื่อ พวกภิกษุเป็นอันมากพากันเที่ยวไปในแขวงกาสี ก็ได้แวะที่วาสภคามนั้น ภิกษุผู้ชื่อว่ากัสสปะโคตรได้แลเห็นภิกษุเหล่านั้นแต่ไกล ได้ปูอาสนะไว้จัดน้ำล้างเท้าตั้งต่างล้างเท้าเครื่องเช็ดเท้าไว้แล้วลุกไปรับบาตรจีวร จัดน้ำดื่มถวายจัดน้ำอาบและข้าวต้มข้าวสวยถวาย ภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นก็คิดว่าภิกษุเจ้าอาวาสนี้ดีมาก ควรพวกเราจะพักอยู่ที่วาสภคามนี้คิดกันดังนี้แล้วก็ได้พากันพักอยู่ที่วาสภคามนั้น ภิกษุกัสสปะโคตรก็คิดว่าความลำบากในการเดินทางของภิกษุอาคันตุกะเหล่านี้ก็ระงับไปแล้วภิกษุอาคันตุกะเหล่านี้ เป็นผู้ไม่ชำนาญในที่เที่ยวบิณฑบาตได้เป็นผู้ชำนาญแล้วเป็นการยาก ที่เราจะทำการขวนขวายจนตลอดชีวิตในตระกูลอื่นๆ ทั้งการขอก็ย่อมไม่เป็นที่พอใจของคนทั้งหลาย เราไม่ควรขวนขวายในเรื่องข้าวต้มและอาหารอื่นๆคิดแล้วก็ไม่ได้ขวนขวายแสวงหาข้าวต้ม และอาหารอื่นๆมาถวายภิกษุเหล่านั้น ภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นจึงคิดว่าเมื่อ ภิกษุเจ้าอาวาสนี้เมื่อก่อนภิกษุเจ้าอาวาสนี้ได้ขวนขวายหาน้ำอาบข้าวต้มขนมอาหาร ให้แก่พวกเรา บัดนี้หาได้ขวนขวายไม่ภิกษุเจ้าอาวาสนี้ไม่ดีเสียแล้วบัดนี้พวกเรา ควรยกวัดภิกษุเจ้าอาวาสนี้ คิดกันดังนี้แล้วก็ประชุมกันกล่าวต่อภิกษุกัสสปะโคตรว่า เมื่อก่อนท่านได้ขวนขวายในเรื่องน้ำอาบน้ำต้มน้ำอาบข้าวต้มขนมอาหารมาบัดนี้ท่านไม่ได้ขวนขวายหา ข้าวต้มขนมอาหารท่านต้องอาบัติแล้ว ท่านเห็นอาบัตินั้นหรือไม่ ภิกษุกัสสปะโคตรตอบว่าข้าพเจ้าจะต้องเห็นอาบัติใดอาบัตินั้นไม่มีแก่ข้าพเจ้า ภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นก็ได้ยกวัดภิกษุกัสสปะโคตรในการไม่เห็นอาบัติ ภิกษุกัสสปะโคตรจึงว่าเราไม่รู้ว่าข้อนี้เป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัติ เราต้องอาบัติแล้วหรือไม่ เราถูกยกวัดโดยชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมโดยการทำอันกำเริบหรือไม่กำเริบ โดยการทำอันสมควรแก่เหตุหรือไม่สมควรแก่เหตุเราก็ไม่รู้ เราจะต้องไปที่เมืองจำปากราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ ครั้นคิดดังนี้แล้วภิกษุกัสสปโคตรก็เก็บเครื่องเสนาสนะไว้แล้วถือบาตรจีวรไป บอกออกเดินทางไปสู่เมืองจำปาครั้นไปถึงแล้วก็เข้าเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็ทรงปราศัยไต่ถามถึงทุกข์สุขและการลำบากในการเดินทาง และทรงถามว่ามาจากไหน ภิกษุกัสสปะโคตรก็กราบทูลถึงความสุขทุกข์และการลำบากในการเดินทางและกราบทูลว่า ในแขวงกาสีชนบทนั้นมีบ้านอยู่ตำบลหนึ่งชื่อว่าวาสภคาม ข้าพระองค์ได้เป็นเจ้าวาดอยู่ในวาสภคามนั้น ได้เป็นผู้ขวนขวายว่าทำอย่างไรพวกภิกษุผู้มีศีลน่ารักใคร่ที่ยังไม่มา ก็จะต้องมาที่มาแล้วก็ต้องอยู่เป็นสุข อาวาสนี้จึงจักเจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้นลำดับนั้นก็มีพวกภิกษุเป็นอันมากเที่ยวไปในแขวงกาสี ได้ไปแวะที่วาสภคาม ข้าพระองค์ได้เห็นภิกษุเหล่านั้นมาแต่ไกล ก็ปูอาสนะไว้จัดน้ำล้างเท้าต่างนั่ง ล้างเท้าเครื่องเช็ดเท้าไว้ แล้วลุกไปรับบาตรจีวรจัดน้ำดื่มถวาย แล้วขวนขวายหาน้ำอาบข้าวต้มขนมอาหารถวาย ฝ่ายภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นก็คิดว่าภิกษุเจ้าวาดนี้ดีมาก ได้ขวนขวายหาน้ำอาบข้าวต้มขนมอาหารให้แก่พวกเรา พวกเราควรจะอยู่ที่วาสภคามนี้ แล้วภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นก็ได้ผู้พากันอยู่ที่วาสภคามนั้น ข้าพระองค์ก็คิดว่าความลำบากในการเดินทางของภิกษุอาคันตุกะเหล่านี้ก็ระงับไปแล้ว ภิกษุอาคันตุกะเหล่านี้ก็ชำนาญในการเที่ยวบิณฑบาตแล้วเป็นการยากที่เราจะขวนขวาย หาจนตลอดชีวิตในตระกูลอื่นๆ การขอย่อมไม่เป็นที่พอใจของคนทั้งหลาย เราไม่ควรขวนขวายหาข้าวต้มขนมอาหารอีกเลย แล้วข้าพระองค์ก็ไม่ขวนขวายหาข้าวต้มขนมอาหารให้แก่ภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้น ฝ่ายภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นก็คิดว่าเมื่อก่อนภิกษุเจ้าอาวาสนี้ได้ขวนขวายหาน้ำอาบข้าวต้มขนมอาหารให้แก่พวกเรา มาบัดนี้หาได้ขวนขวายในเรื่องข้าวต้มขนมอาหารไม่ ภิกษุเจ้าวาดนี้ไม่ดีเสียแล้วพวกเราพากันยกวัดภิกษุเจ้าวาดนี้เถิด แล้วภิกษุอาคันตุกะนั้นก็ประชุมกัน กล่าวแก่ข้าพระองค์ว่า เมื่อก่อนท่านได้ขวนขวายหาน้ำอาบข้าวต้มขนมอาหารบัดนี้ท่านไม่ขวนขวายหาข้าวต้มขนมอาหาร ท่านต้องอาบัติเสียแล้วท่านเห็นอาบัตินั้นหรือไม่ ข้าพระองค์ตอบว่าข้าพระเจ้าควรเห็นอาบัติใด อาบัตินั้นไม่มีแก่ข้าพเจ้า ลำดับนั้นภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นก็ได้ยกวัดข้าพระองค์ในการไม่เห็นอาบัติ ข้าพระองค์จึงคิดว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องนั้นเป็นอาบัติหรือไม่ เราต้องอาบัติหรือไม่ เราถูกยกวัดโดยชอบธรรมหรือโดยไม่ชอบธรรมโดยการทำอันกำเริบหรือไม่กำเริบ โดยการทำอันสมควรแก่เหตุหรือไม่สมควรแก่เหตุ ควรเราจะไปที่เมืองจำปาทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์คิดดังนี้จึงได้มาเฝ้าพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุข้อนั้นไม่เป็นอาบัติไม่ใช่เป็นอาบัติ เธอไม่ได้ต้องอาบัติไม่ใช่เธอต้องอาบัติเธอไม่ได้ถูกยกวัดไม่ใช่เธอถูกยกวัด เธอถูกยกวัดโดยไม่ชอบธรรมโดยการทำอันกำเริบ โดยการทำอันไม่สมควรแก่เหตุ เธอจงกลับไปอยู่ที่วาสภคามนั้นอีก ภิกษุกัสสปโคตรทูลรับว่าพระเจ้าข้าแล้วก็ลุกขึ้นถวายบังคมลา ทำประทักษิณแล้วก็กลับไปที่วาสภคาม ครั้งนั้นพวกภิกษุอาคันตุกะนั้นก็เกิดเดือดร้อนใจว่าเดือดร้อนว่าไม่เป็นลาภของพวกเราเสียแล้ว พวกเราได้ลาภไม่ดีเสียแล้ว ที่พวกเรายกวัดภิกษุผู้บริสุทธิ์ ที่ไม่ต้องอาบัติ เพราะสิ่งที่ไม่เป็นเรื่อง ควรที่พวกเราจะไปเมืองจำปา กราบทูลแสดงโทษแก่ต่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า และภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นก็เก็บเครื่องเสนาสนะไว้แล้วถือเอาบาตรจีวรไปที่จำปานคร เข้าเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ธรรมเนียมพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมทรงแสดงความชื่นชมยินดีกับพวกภิกษุอาคันตุกะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่า พวกเธอสบายดีหรือเดินทางไม่ลำบากหรือพวกเธอมาจากไหน ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลว่าสบายดีพระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์เดินทางลำบากบ้างเล็กน้อยพวกข้าพระองค์มาจากวาสภคาม ซึ่งอยู่ในแขวงกาสีชนบทพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่าพวกเธอได้ยกวัดภิกษุเจ้าว่าหรือ ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลว่าพระเจ้าข้าจึงตรัสถามว่าเพราะเรื่องอะไร เพราะเหตุการณ์อะไรจึงกราบทูลว่า เพราะไม่มีเรื่องเพราะไม่มีเหตุเพราะพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสติเตียนภิกษุเหล่านั้นโดยอเนกปริยาย แล้วตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายในที่ประชุมสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุยกวัดภิกษุที่บริสุทธิ์ ที่ไม่มีอาบัติเพราะไม่มีเรื่อง และไม่มีเหตุไม่ได้ ภิกษุโดยใดยกวัดภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ลำดับนั้นภิกษุเหล่านั้น จึงห่มผ้าลดไหล่ข้างหนึ่งหมอบลงแทบพระบาทของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลว่าพวกข้าพระองค์ที่ได้ยกวัด ภิกษุผู้บริสุทธิ์ภิกษุไม่มีอาบัติผู้ไม่มีอาบัติ เพราะไม่มีเรื่องเพราะไม่มีเหตุนั้นได้ผิดไปแล้วพระเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงรับความผิดของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อความระวังต่อไปด้วยเถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าพวกเธอได้ผิดไปแล้วเพราะความเป็นคนพาลเป็นคนโง่เขลาเป็นคนอกุศล ในการที่พวกเธอยกวัดภิกษุผู้บริสุทธิ์ที่ไม่มีอาบัติ เพราะไม่มีเรื่องเพราะไม่มีเหตุ แต่เพราะพวกเธอได้เห็นว่าเป็นความผิดแล้วแก้ไข เราก็รับไว้ผู้เห็นความผิดของตนแล้วแก้ไขตามชอบธรรม แล้วระวังต่อไปย่อมเป็นความเจริญในวินัยของพระอริยเจ้า ก็แลในคราวนั้นภิกษุทั้งหลาย ในเมืองจำปาได้ทำกรรมหลายอย่าง คือทำกรรมเป็นพวกโดยไม่ชอบธรรมก็มี ทำกรรมเป็นสามัคคีโดยไม่ชอบธรรมก็มี ทำกรรมเป็นพวกโดยชอบธรรมก็มีทำกรรมเป็นพวกโดยธรรมปลอมก็มี ทำกรรมเป็นสามัคคีโดยธรรมปลอมก็มี แม้ภิกษุองค์เดียวก็ยกวัดภิกษุองค์เดียวก็มีภิกษุสององค์ยกวัดภิกษุองค์เดียวก็มี ภิกษุสององค์ยกวัดภิกษุสององค์ก็มี ภิกษุสององค์ยกวัดสงฆ์ก็มีภิกษุหลายองค์ด้วยกันยกวัดภิกษุองค์เดียวก็มี ภิกษุหลายองค์ด้วยกันยกวัดภิกษุหลายองค์ก็มี ภิกษุหลายองค์ด้วยกันยกวัดภิกษุหลายองค์ด้วยกันก็มี ภิกษุหลายองค์ด้วยกันยกวัดสงฆ์ก็มี สงฆ์ต่อสงฆ์ยกวัดกันก็มีแล้วภิกษุทั้งหลายจึงไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ตรัสสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ทรงซักถามได้ความจริงแล้วก็ทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นโดยอเนกปริยายแล้วทรงแสดงธรรมคือการลงโทษแก่กัน ให้ภิกษุเหล่านั้นฟังสืบต่อไป ดังจะได้แสดงในกัณฑ์ข้างหน้าส่วนในกัณฑ์นี้ของงดเนื้อความในพระบาลีไว้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคัมภีร์ตติยสมันตปาสาธิกาว่าสโบกขรณีอันชื่อว่าคัคครานั้นเป็นสโบกขรณีที่พระนางคัคคราได้สร้างขึ้นดังนี้ ตอนฎีกา ในฎีกาว่าคำว่าเมืองจำปานั้นคือเมืองนั้นมีต้นจำปามาก ต้นจำปานั้นได้มีอยู่ในที่ต่างๆมีสวนและสระโบกขรณีเป็นต้น คำว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ริมสระคัคคราโบกขรณีนั้น คือประทับอยู่ในป่าจำปาซึ่งมีอยู่ในที่ใกล้คัคคราสระโบกขรณี ซึ่งเป็นโบกขรณีที่พระอัครมเหสีผู้มีพระนามว่านางคัคคราทรงสร้างไว้ดังนี้ ส่วนคำนอกนี้ก็ไม่มีคำใดที่ควรยกมาแสดงจึงเป็นอันว่าจบพระวินัยเทศนากัณฑ์นี้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้